เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ PALWORLD นะครับผมมา โอ้โห เป็นเกมแบบโปเกมอนเปิดใหม่เลยนะครับ อันนี้มี type ตัวละครด้วย มา เราจะมาเลือก type กัน เราจะเป็นอ่าอืม ไม่สามารถ edit character ได้อีกรอบหนึ่ง ไม่เป็นไร กดไปเลย นี่แหละ character ที่ข้าต้องการ ตื่นมาเจอพวกไก่โง่ครับกุ๊กกุ๊กตื่นมาแล้ว วิ่งหนีเลย วิ่งหนีทำไมอะอ๋อ มาแล้วครับ ไง เริ่มต้นจริงๆเกมนี้อยู่ในระหว่างการพัฒนาอยู่นะ สามารถบิวได้อะสามารถสร้างได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูซิ อันนี้คือจุดวาร์ป unlock fast travel อ๋อจริงเกมนี้สามารถเล่นในจอยได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลอง ลองจอย Xbox อะไรเงี้ยนี่เล่นได้เงี้ยแต่วิ่งยังไงไม่รู้ ได้ไม้มาแล้วครับ นี่สามารถคราฟได้ เราตั้งแม่งใกล้ๆเลยแล้วกัน ตั้งมันตรงนี้แหละ แล้วก็สร้างฮึบผมจะเล่นในคีย์บอร์ดแล้วกันนะ ในจอยไม่ค่อยถนัดนะครับ เอาไปเล่นเกมอื่น อ่า เราสามารถ craft ของได้เป็น stone stone axe อย่างนั้นนะ ได้เลย ต่อยได้ไหมต่อย อืม ไก่ ไก่เหี้ยอะไร ไก่ เออ level up level up เฮ้ย ตายเลย เราได้เนื้อชิปปี้ชิปปี้ชัปป้ามา โอ้ เก็บไม้เอ้ยตอนนี้เราก็ craft อาวุธได้แล้วดิ เราทำอะไรได้อีกไหมอะ มันตายไปแล้ว มาเราจะไปตีหัวพ่อมันกัน ครับเลย กดเพื่อสร้างงานแหมดูหน้าท้องที่แสนจะแข็งแรงของเรา มา <laughs> กูได้ไม้ตีหัวพ่อแล้ว เออ ฉันเหนื่อยมากเลย ฉันรู้สึกสงสารนะเราต้องครับ Pal Sphere อันนี้คือจับนะครับ Open Technology Screen from Menu Unlock อืม เทคโนโลยี อ่านี่ เราต้องไปหา Stone นะครับ Stone ห้าอัน หายังไงเอ่ย ทุบนี่เหรออ่ะกูได้ pickaxe เลย ภายในวันเดียว จะพามึงท่องโลก ค้ามาสักอัน มีหมดอายุด้วยเหรอ ดู เห็นเลขไหม มันเหมือนจะใช้ไปเรื่อยๆ มาครับ pickaxe wood อะไรต้องเก็บให้หมด กูไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น จะฆ่าพวกมึง ดิแก ไอ้เชี่ย มึงเชี่ยอะไร อืม อืม เนื้อแลมบู แลมบอล แลมบอล mutton เทคโนโลยีสกรีนพวกนี้ใช่ไหม มาปลดล็อกกันเถอะ พอสเฟียนี่น่าจะเป็น โอ๊ย เชี่ย กูเคาะหัวเลย อืม เหมือน level up แล้วเราจะสามารถ เรียกว่า เอ่อ อัปเกรดนะ unlock ของได้ กู unlock หมดอะ เฮ้ย ปีนได้ด้วย โอ้ มาดิ รอโปเกมอนกูก่อนมึง นี่กู craft เลย craft ได้สามอันนะ กู craft อันเดียว ทำทำไม เอามาเลยสามอัน max ได้แค่นี้เหรอ เศร้าอะ ของน่าจะหมดนะ กด Q เพื่อ Throw Sphere แล้วก็จับโปเกมอน มา มึงพวกมึงอยู่ไหนกัน เอ่อ มึงมาก่อนเลยมึงอะ กาจับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย มึงแตกได้ไงเชี่ย ลืมหยิบไอ้นี่มา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา <laughs> ลืมหยิบอันที่ค้ามาแม่งเอ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ยโยนโปเกมอนไปด้วย กลับมาน้อง เออมันต้องงี้ นี่สิถึงจะเรียกว่า โปเกมอนเทรนเนอร์ ไอตัวเชี่ยนั่นเวลเท่าไหร่อ่ะเวลสิบสี่ what the fuck ไปสู้อะไรมึงได้ อืม กูกลัวไหมอ่ะ ไปต่อยมันเลย เชี่ย วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว กลับมาลูก <laughs> เฮ้ย มันไล่ไอชิบหายละ ฮึบ ขุดโชว์ด้วย มึงไม่สนนะ <laughs> ไปแล้ว ตายไหมเนี่ย ฮึบ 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 เออ จูเด็ดเจี๊ยบ คิดว่าสู้กูได้ไหมโอ้ย โอ้โห โคตรแรง เอาอันนี้ไปให้มันกินได้ไหม คาร์บสเฟียร์นะครับ โอ้มันมีน้ำหนักด้วยนี่หว่า เฮ้ย กล่องอะไร นั่นมันกล่องอะไร กดผิดตลอด โทษที เป็นโน้ตครับ โอ้ ได้เหรียญทอง เยี่ยม ฮึบ คราวนี้เราก็ได้ที่จับโปเกมอนมาเยอะละ <laughs> แค่นี้ก็เป็นโปเกมอน master มันน่าจับจังเลย หน้าตามันโง่ๆดีขอจับหน่อยแล้วกัน ชิกกี้ชิกกี้ อืม ตีหัวพ่อ เดี๋ยวมาจับ สักครู่ <laughs> โดนกูแม่ โดนกูแน่ไก่ สองอันไป ไม่ครับที่เดียวสองอันเลยปะอ๋อไม่ โอเค อันนี้เราเลเวลหกครับ สามารถคราฟมีคบเพลิงได้ จริงคราฟขวานก็ดีเหมือนกันนะ เอามาตบ มีเสื้อด้วยครับ สามารถคราฟเสื้อได้ เดี๋ยวดิ มันใส่ได้ไหมอะ เฮ้ย กลับมาก่อน กลับมาก่อนน้อง ห้า มาแล้ว อืม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มึงต้องได้แล้วแหละ มึงไม่ได้ออกมากูจะตีหัวมึง เออ ได้ละ เอาล่ะ เราดู inventory ยังไงนะ ปลดล็อกได้แล้ว โอเค เรามี เอ่อ storage สามารถคราฟได้สินะ แต่เราขาดไม้ ฉะนั้น ต้องไปหาไม้มาก่อน เชี่ยมันน่าตีมากเลย ไอ้ <laughs> ตัวผมอดใจไม่มีใครอดใจไหวหรอกที่ต้องตีตัวนี้หน้ามันโง่เกินอ่ะ พี่แกขุดไม้เด็กไม้คราฟด่ากูแล้ว อืม โอเค wooden chest เดินไม่ได้แล้ว หนักเยอะเกินไป เดินไม่ได้เลย เดินไม่ได้ก็เอาวางแม่งตรงนี้แหละ ทุบ แล้วทำไมกล่องไม้ต้องใช้หิน What the fuck แต่ก็ช่างมันแล้วกัน ขอเอาหินเอาเบอร์รี่อะไรอย่างงี้เก็บไว้กัน พวกนี้มันมี มันมีระยะเวลาเวเอ้ยทุยระยะเวลาหมดอายุไหม ไม่แน่ใจ แต่น่าจะมีนะครับ จากที่เป็นอย่างนี้ อือฮึ โอเค คราฟโปเกมอนในนี่กันดีกว่า ที่จับโปเกมอน เอ่อ Build indoor โอ้ เศร้าเลย มันคือการสร้างในบ้านนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีบ้าน อันนี้ สักหน่อยไป ได้เวลามาสร้างบ้านกันละ อืม เราจะเอาบ้านเราอยู่ ตรงนี้แล้วกันนะ ฮึบ ขอแค่เตียง ขอแค่เตียงเว้ยตอนเนี้ย ตอนนี้เราหิวมาก เตียงกับแคมป์ไฟ อันนี้มาเป็นอันดับหนึ่ง แต่ต้องมีไม้สองอันนี้ แคมป์ไฟไม่สามารถใช้ของไอ้นั้นได้ ผมแซดมาก <coughs> เอาล่ะ แล้วก็ขุดหินอีกสักนิดนึง จริงๆตอนนี้ทรัพยากรธรรมชาติมันก็เยอะแล้วนะ ไม่ต้องไปที่อื่นแล้วอะ ไปที่อื่นก็เพื่อแค่จับโปเกมอนอย่างเดียวนั้น โอเค ขึ้นมาตรงนี้เพื่อเดี๋ยวเราจะทำแคมป์ไฟข้างหน้าบ้านกันนะครับ มา คู่กับมึงไงแหละ ไอ้บัตรศพ เราสามารถทำบาร์บีคิวชิปปี้ชิปปี้ชัปป้าได้ อ่ะ เอาไป คนมันหิวช่วยไม่ได้ ยังไงเราก็ต้องกินเนื้อแมวชิปปี้ชัปป้า โปเกมอนตอนนี้เวลแปดแล้วครับ คนใช้ยังเวลเจ็ดอยู่เลย แม่ง สมแล้วที่เราเป็นคนป่า เอาละ อืม เตียง เออ เตียง เรานอนตรงนี้ก็แล้วกัน เข้าบ้านมาเจอที่นอนเลยอะไรอย่างเงี้ย ยี่สิบห้าวิเลยเหรอ นี่แกรู้ไหมว่าเวลาของฉันมันมีค่ามากแค่ไหน ถึงแม้นี่จะมืดก็เถอะ บ้านเราแคบไปหรือเปล่าแต่ช่างมันเดี๋ยวผมก็ยังไงผมก็ต่อเติมไปตรงนู้นอยู่ดีนะ อยากได้ตัวนั้นมากเลยมันเป็นธาตุมังกรแล้วก็เป็นเป็นทั้งมังกรเป็นทั้งธาตุไม้อะ ต้องอัพเวลไปเรื่อยๆก่อนนะ มันโคตรหนาวเลยเพื่อน กลางคืน บอกกูทีสิว่ากูควรทำยังไง You've got what it takes to be the town hammer เจ้าเนี่ยได้เป็นชาวเจ้าได้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้แกเป็น Pal Tamer แล้ว โอ้ไฟลุกไฟลุก โอ้ โอ้อากาศเย็นชั่วขณะอากาศร้อนชั่วขณะ อย่างนี้ต้องไปตัดต้นไม้มีผีปะวะ ไม่รู้แหละตัดก่อน โอเค ไป อืม เออแค่นี้ก็ครบเงื่อนไขนอนเลยเห็นเกงในด้วย เออข้าตื่นมาแล้ว สร้างบ้านต่อ อืม ดออยู่ตรงนี้แล้วกัน สร้างประตูตรงนี้แล้วก็ เอ่อ แต่แต่ว่า เฮ้ยทำไมนะ ทำไมไม่สามารถวางได้ โอเค มันจะมีผู้เล่นคนอื่นเข้ามาเหรอไม่นะผมว่าผมสร้างอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวสบายใจป่ะ เราไปล่าโปเกมอนกันดีกว่านะครับ ผมจะต้องจัดการโปเกมอนสักตัวที่มันเก่งๆ เอามาเข้าตีเราซะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ร่างกายสภาพเราจะไม่พร้อมเลยก็ตามเอา อัพ stamina ไป ไม่กูอัพเลือด นั่นแหละ ลัมเบิล ฆ่ามันเพื่อเก็บเวล มึงอืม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  อืม ตายเลย มันกลิ้งโอ้มันกลิ้งมันกลิ้ง มันกลิ้ง มันกลิ้งลงเขาไปแล้วเป็นลูกบอลเลยนี่อะไรเนี่ย Mega Sphere อย่างนั้นเหรอเฮ้ย เหมือน Master Ball อะไรอย่างงี้ป่ะ น่าจะใช่ ละมั้ง โอ้โห เลเวลสิบเจ็ดไม่อยากจะไปยุ่งกับมัน เพนกวิน เพนกวินธาตุน้ำแข็ง หุ้ย กดผิด ธาตุน้ำแข็งกับ ธาตุน้ำแข็งกับน้ำโอ้เยี่ยม แมมมอสตัวนั้นเลเวลสามสิบแปดว่าไปแล้ว มานี่ มาให้ผมตีซะดีๆเพนกวิน มีตัวไฟด้วยครับจิ้งจอกจิ้งจอกไฟโอ้น่ารักจัง เพนกวิน มึงตาย กูไม่รู้แหละแต่มึงตายอืมอืม อืมหลบ เอามึงจะเอาไหมล่ะมึงจะเอาไหมล่ะ อืมห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ มันต้องได้แล้วแหละจังหวะนี้เฮ้ย อืมมึงไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอดื้อดื้อ หนึ่งร้อยซะ เออมันต้องอย่างนี้มากูเรียกใช้งานเลยแล้วกัน ออกมาสู้กับเพื่อนมึง เดี๋ยว มันจะตายด้วยวะลืม ไอ้แก มึงต้องทำอะไรได้อย่างแหละ เออนั่นแหละกิ้งใส่มัน ร้อน ฟฟี่ชิวใช้ไงวะ เอ้ยมันตายแล้วเยี่ยม แกกลับมาลูก ผม <coughs> ไม่รู้ครับแต่ว่าไอ้เพนกวินนั่นต้องเป็นของผม ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น เอ้ยเดี๋ยวนะแต่ไอ้โป โปเกมอนเราเต็มแล้วปะเนี่ย เราต้องใช้โค้ดถึงสองอันเพื่อจะคราฟอ่าเสื้อตัวใหม่นะครับ ทำอะไรได้วะอันนี้คืออะไร โอ้ อ๋อเราสามารถอัพไอ้พลังของ stat ได้นะครับ อัพพลังของรูปปั้นได้ ไอ้เพนกวินเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะแม่งอยู่นู่นมันหนีตลอดเลย ต้องธนูแล้วมั้งตัวนี้ เฮ้ย เราสามารถเอาไป โอ้ไข่โปเกมอนโอเค มันหายไปแล้วเพนกวิน no ฮึบ ขนมปังแล้วก็ copper key เอามาทำอะไรวะ ไอ้กระดูกอะไรวะน่ะ โอ้โหตัวเบลเลอร์ตัวปึกใหญ่ มันนั่นไงเพนกวิน มันลงน้ำหนี ได้เลย ฉันรู้แล้วว่าแกจะมาแถวๆนี้ ไว้พรุ่งนี้เจอกันไอ้หนุ่ม อืมเอ็นแล้วไอ้นั่นมันมาจากไหนวะน่ะ What the hell เอ่อ โอเค ลืมไป ผมทุบโต๊ะคราฟทิ้งไปแล้วนี่หว่า สร้างใหม่แม่งเลย เอาตรงนี้นะ ไม่ได้ โอ้ ชิต เลเวลสามสิบห้า น่ารักอะ นี่มันสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงของข้า Poison Bow มีไฟ Arrow คราฟเสื้อสักหน่อย มันเดินมาแถวบ้านกูละ เห็นแล้วมันแบบอยากใส่อะ แต่ไม่น่าดี น่าจะตายฟรี <laughs> ดูทรงละ เฮ้ย อย่าขึ้นมา ตัวมึงใหญ่เกินเพื่อน ไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้หรอก อืม ดูมัน อืม ใส่เสื้อผ้าละ แค่นี้ก็ไม่โป๊ละ แต่ไอเชี่ยเนี่ย โอกาสจับติดเท่าไหร่วะ ลองดูดิ โอ้โห ศูนย์จุดศูนย์เก้า เฮ้ย กูกดผิด ไปละ บ๊ายบาย <laughs> ไม่อยู่แล้วจ้า ขอโทษครับ กดผิดครับ อย่าเพิ่งโมโหครับ ขุดแร่อัพเวล เอ้ย มันทำลายบ้านกูป่ะน่ะ ยังไม่ได้เก็บของเลย โอ้ย too many can carry ชิบหาย เอ่อ ทิ้งกัน โอ้โห แม่งตามมาไม่หยุดไม่หย่อน โอเค กูวิ่งหนีก็ได้ กูไม่อยู่แล้วเว้ย มันไปหรือยังวะน่ะ เออ น่าจะไปแล้วล่ะ เออ แม่ง เวรกรรมจริงๆ ขอกินเลยนะ เบอร์รี่พวกนี้ ให้โปเกมอนไป ไหนพวกเวลน้อยๆเนี่ยขอ ขอทุบให้หมดเลยนะ แม่ เก็บหินเก็บอะไรก่อน ขนมปัง กุญแจด้วย อืม storage President Barrel เอานี่กัน บูทไม่มี โอ้ shit อันนี้คืออะไร Flame Organ เครื่องในอะอวัยวะที่เป็นไฟ มึงไงเชี่ยหน้ามึงโง่เกินว่ะ รับไม่ได้ สู้มันดิ ตบมัน ตีแค่นี้ อัพเวล เออ ปลาโคนใส่มันอย่างนั้นแหละลูก มันต้องงี้ กลับเข้ามา ใช้ไม้โคตรเยอะเลยเวรกรรม ตากูเป็นอะไรวะล่ะ ทำไมมันเป็นแบบนั้น ตาดำ จริงมันก็ไม่ได้ดำหรอก อืม Capture Power อยู่ที่สิบสี่ อันนี้อยู่ที่เจ็ด สองเท่าเลยนะ อืม เราสามารถทำมาเก็บได้ใช่ไหมแบบอาหารอะไรเงี้ย เราก็คราฟมาเก็บเลยแล้วกัน อืม ทอดไข่ ทอดเลย เคบับ เคบับแลมโบ ไม่นะ เอาโปเกมอนมากิน <laughs> ไหนดูดิว่าผมจะสามารถจับไอ้ตัวนั้นได้หรือยังแบบมีโอกาสสักนิดไหม มันไปไหนแล้ววะ ไอเวลสิบสี่ตอนนั้น แม่งหายไปแล้วครับ โห มันหายไปแล้ว no มันต้องอยู่ดีแถวเนี้ย ที่ตรงนี้ไม่มีทางไปต่อด้วย เราไปต่อได้แค่ตรงนู่นนะครับ มีไก่มีอะไรเต็มเลย นู้นก็ไม่รู้มีอะไร มันเป็นศาลเจ้าอะไรก็ไม่รู้ เออ ฆ่ามันลูกทุ่ง อุ้ย นี่จะตายเลยแรงจัด ไม่ใช่มึง เชี่ย เฮ้ยกูตีไม่ได้ เอ้า อะไรวะ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ต้องได้แล้วแหละ ตีมัน หนีไปไหนสัตว์ โอ้ยโดนแข็ง เออ ยังไม่ได้เลย มึงไอ้เหี้ยอืม มึงยังไม่ได้แล้วหนามึงได้แล้ว เออได้ที เออ muscle head หัวกล้ามเนื้ออย่างนั้นนะมันหมายความว่ายังไงกันหัวกล้ามเนื้อ โอ้ major injured ด้วยนะครับแสดงว่าบาดเจ็บหนักคือตีซะเกือบตายไม่ <laughs> ไม่เจ็บหนักก็เหี้ยละอันนี้ ชื่ออะไรดี อืม เอาไปเลย น้องน่าจะชอบนะจิกเลนกลับเร็ว เฮ้ยตายเลย สมหน้า อยากพาแบบพามันไปเจอแบบของของแบบบึ้มๆอ่ะ นี่อะไรวะเนี่ย ของเบิ่มๆ พวกแบบเวลสิบสี่สิบห้าอะไรเงี้ย อืม Hot Spring เราสามารถอ๋อเวลาหนาวอะไรเงี้ยเหรอโอ้ยอย่างงี้นี่เอง มีที่เลี้ยงด้วยครับ ชี่อ่ะ แม่งเจ๋งว่ะอ่ะสำหรับวันนี้ต้องขอจบไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวไปต่อกันใน part หน้านะครับไปเกมเหี้ยนี้แม่งสนุกชิบหายเลยโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ